วันนี้นะครับผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูมาให้เพื่อนดูนะครับซึ่งเป็นพระที่ผมเช่าเก็บมาเรื่อยๆนะครับ เป็นพระที่ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับชุดพิมพ์เศียรกลมกลางของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ซึ่งพระแบบนี้นะครับเราสามารถเช่ามาเพื่อเป็นองค์ครูในการต่อยอดในการเช่าองค์ต่อไปได้นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเป็นที่รู้กันว่าเป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่านะครับเพราะงั้นเนี่ยโลหะเนี่ยจะมีความเก่าเกินจริงนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูเป็นพระพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ในชุดของพิมพ์เศียรกลมนะครับ และก็จะแยกมาคือในสามพิมพ์หลักของพิมพ์เศียรกลมกลางเนี่ย สามารถแยกได้ประมาณสามพิมพ์นะครับก็คือหนึ่งนะครับพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่นะซึ่งเป็นพิมพ์ที่นิยมมากๆในชุดพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกที่เล่นหากันทุกกลุ่มนะครับ พิมพ์ที่สองคือพิมพ์เศียรกลมเล็กนะครับหรือพิมพ์เศียรกลมเล็กหน้านิยมมือรองบางนะครับ เป็นพระพิมพ์หนึ่งในที่อยู่ในชุดพิมพ์เศียรกลมกลางนะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดานะครับหรือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูมาให้เพื่อนศึกษากันนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันเลยนะครับ
พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่พิมพ์พระค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลย เพราะว่าพิมพ์พระพิมพ์เศียรกลมกลางเนี่ย เป็นพระที่ค่อนข้างจะพบเจอบ่อยนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณสามพิมพ์ด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ หนึ่งเนี่ยพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่นะครับเนี่ยครับเป็นพระพิมพ์นี้นะครับพระองค์นี้เป็นพระของครูผมนะจะสังเกตว่ามือรองนั้นก็จะหนาใหญ่นะครับและลักษณะพิมพ์พระเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่เล่นหากันทุกกลุ่มนะครับสำหรับพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่นะครับ พิมพ์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองบางนะครับหรือพิมพ์เศียรกลมกลาง หน้านิยมมือรองเล็กนะครับ จะสังเกตว่าพิมพ์พระใกล้เคียงกับพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่มากๆเลยแต่องค์พระจะมีขนาดที่เล็กกว่า ที่สำคัญนะครับมือรองเห็นไหมครับ มือรองใหญ่เราสังเกตที่มือรองค่อนข้างจะหนานะครับแต่พอเป็นพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองบางหรือมือรองเล็กเนี่ยมือรองจะเป็นแค่ขีดแค่นั้นเอง ซึ่งจะต่างกันนะครับและที่สำคัญองค์พระจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ พิมพ์ที่สามนะครับก็คือ พิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูเนี่ยขนาดพระเนี่ยจะใกล้เคียงกับ พิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่ไหมขนาดจะใกล้เคียงกันมือก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าหน้าพระไม่เหมือนกันนะครับโดยหน้าพระไม่เหมือนกัน เห็นไหมหน้าพระหน้าพระเศียรกลมกลางหน้าหน้านิยม หน้าพระพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูหรือพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหน้าพระจะไปใกล้เคียงกับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับเห็นไหมหน้าพระใกล้เคียงกัน แต่พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี่เป็นพระพิมพ์ใหญ่อันนี้คือพระพิมพ์กลางจะสังเกตว่าขนาดพระจะมีขนาดที่เล็กกว่าแต่หน้าพระเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลาง หน้าธรรมดานะครับ โอเคนะ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ผมเช่าเก็บมาเรื่อยๆนะครับพระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ จะสังเกตว่าหน้าพระจะเหมือนกับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่เลยเห็นไหมครับ แต่พิมพ์พระจะมีขนาดที่เล็กกว่าโดยเฉพาะริ้วจีวรเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัด พระองค์นี้เป็นลักษณะเนื้อแก่ทองคำนะครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะเนื้อลักษณะโลหะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการลงยาดำค่อนข้างจะถือว่าไม่หนามากนะครับถือว่าพอดีพอดีนะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายนะเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับเป็นครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตตามซอกนะครับ เห็นไหมครับตามซอกก็จะมีคราบขี้เบ้าแบบนิดหน่อยนะครับถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาเห็นไหมครับ ต้องต้องสังเกตจริงๆนะเนี่ยครับตามซอกหมายถึงว่าที่ใต้ฐานเนี่ยมีอยู่นิดนึงนี่คือคราบขี้เบ้านะครับ พระทุกองค์นะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เป็นพระที่หล่อแบบโบราณนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีคราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานนะครับใต้ฐานไม่เห็นนะครับเนี่ยครับจะเห็นอยู่นิดหน่อยพระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่ที่ใต้ฐานมีอยู่นิดหน่อย เวนนี้คือคราบขี้เบ้านะครับเห็นไหมครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับโอเคนะครับพระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์พระเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นพระเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่คนละองค์นะเป็นพระที่ถอดหุ่นเทียนนี่พิมพ์พระจะมีความต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกันครับ โอเคนะครับพระองค์นี้ถือว่าได้มาในสภาพสวยเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ โดยเฉพาะผิวพระเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆพระองค์นี้คราบขี้เถ้าเต็มไปเลยเห็นไหมครับถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่คือพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับ โดยเฉพาะมือของท่านนะครับ มือของท่านจะคล้ายมือก้ามปูนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูหลายๆองค์ด้วยกันนะครับจะได้เทียบเคียงกันนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาเหมือนกันนะครับหรือมือก้ามปูนะครับเห็นไหมครับจะสังเกตครับมือก็คล้ายมือก้ามปูเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่เห็นไหมครับจะต่างกันเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณมือนะครับและก็หน้าพระก็ต่างกัน ขนาดพระเท่ากันนะครับ โอเคนะครับองค์นี้นะมาดูองค์นี้กันองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ เป็นพระที่ลงยาดำเหมือนกันนะแต่ลงค่อนข้างจะบางนะครับเห็นไหมครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าคมชัดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคราบพี่เบ้าเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลย เป็นพระที่ได้มาเดิมจริงๆนะครับ เห็นไหมครับลักษณะวรรณะผิวโลหะไหมเป็นลักษณะครึ่งๆมีวรรณะอ่อนแก่ด้วยนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือพิมพ์เศียรกลางกลมกลางมือก้ามปูนะครับ มาดูอีกสักองค์นะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือมือก้ามปูเหมือนกันเห็นไหมครับ จะสังเกตว่ามือของท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับเป็นลักษณะมือก้ามปูนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับเห็นไหมครับเรามาดูกันนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระจะเหมือนกับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ แต่ว่าเป็นพระที่มีขนาดเล็กกว่านะครับที่สำคัญริ้วจีวรของพิมพ์พิมพ์เศียรกลมกลางนี่จะมีประมาณเจ็ดเส้นนะครับเพื่อนๆต้องนับให้ได้เจ็ดเส้นนะครับ ถ้านับได้หกเส้นเนี่ยแสดงว่าเป็นพระถอดพิมพ์สร้างยุคหลังนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายหรืออีกพิมพ์นึงนะครับผมว่าพิจารณาง่ายพระองค์นี้มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวด้วยมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วย ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ โอเคนะครับเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่สวยมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับ มาดูอีกสักองค์นะครับ ครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่ได้มาเนี่ยถือว่าผ่านการใช้มาน้อยนะครับ โดยเฉพาะตามซอกก็จะมีคราบขี้ว่าวแบบเดิมๆ ตะไบใต้ฐานนี่พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับหน้าพระจะเหมือนกับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาสวยมากๆนะโดยเฉพาะตามซอกคราบขี้เบ้าเนี่ยพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เป็นพระที่ถอดแบบ เป็นพระที่ถอดหุ่นเทียนนะครับลักษณะวันนาโลหะกลายเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับมีลักษณะหุ่นเทียนร้าวนะครับยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ เห็นไหมครับโดยเฉพาะตาใบใต้ฐานเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับพระองค์นี้นะครับ โอเคนะครับมาดูอีกสักองค์นะครับ ผมเช่าเก็บมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพระสวยสภาพเดิมนะพระองค์นี้ถือว่าสวยเหมือนกันนะสวยมากเหมือนกันนะครับเป็นพระสภาพเก็บเหมือนกัน ครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับโอเคนะครับมาเราดูมาดูครับ ครับดูหลายๆองค์เทียบเคียงนะครับเพื่อนๆจะสามารถเป็นพระเร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพระแท้แบบนี้ถือว่าดูง่ายนะครับเป็นพิมพ์พระที่พบเจอบ่อยนะครับเพื่อนๆสามารถเช่ามาได้ในราคาที่ อยู่มาหลักร้อยปลายนะครับพระพิมพ์นี้ส่วนใหญ่หลักร้อยปลายหรือพันต้นนะครับ พันพันกว่าบาทพูดง่ายอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับสำหรับพระพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าหน้านิยม สำหรับพิมพ์เศียรกลางหน้าธรรมดาหรือมือก้ามปูนะครับ ผมชอบพูดผิดประจำเลย <laughs> โอเคนะครับเนี่ยครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เนี่ยครับผมวันนี้มาให้เพื่อดูหลายๆองค์ด้วยกันจะได้เทียบเคียงนะครับ โดยเฉพาะเนื้อแกะทองคำเนี่ยผมว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ
ในการศึกษาและสะสมพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยพยายามศึกษาทุกๆพิมพ์นะและก็ศึกษามานานแล้วนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางหน้าธรรมดาหรือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งครับที่พบเจอบ่อยๆนะครับและพิมพ์พระนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ยืนยันได้ว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเลย เป็นพระที่สามารถนำมาเป็นพระองค์ครูในการต่อยอดในการเช่าพิมพ์ต่อไปได้นะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงนะครับโอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ในการขอชมรูปเนี่ยผมจะส่งผ่านไลน์มานะครับ แล้วก็จะถ่ายประมาณ ห้า ด้านนะครับ เพื่อนๆสามารถชมและพิจารณาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ